ตั้งรักได้แลนไป
หาอยากตัวง่าย
บ่แลนกลับมาบ้านนี่
ตะเกียงบ่ดับติตอนแรก
ดึก บ่แลนบ่ดับ
ติ
บาดนี้ลงไปหันเป็นเป็นหน้าเป็นหน้าเขาบักอิหยังก็พวกเสียงเสียงเสียงซาหน่อยไหม
โอ้
บักเนี่ยว่าหมู่เดียวกันเนี่ยแหละลงไปเสียงหน้าเขานั่นแหละหน้ามันกระท่วม
ท้องล้วนท้องม่วนบ่
บักขมวน
เออ
ลุงม่วน
บักขมวนถึงหมู่เดียวกัน
อ่าของหมู่ลุงม่วนลงไปให้
บัดที่นี่ ไปนั่งอยู่เสียงหน้านั่นบักขมวนตั้งรักได้แล้วนั่น
อืม
สิไปหน้าบัดพอตะลุกขึ้นนั่นหัวเจ็ดหัวที่เกียงเกียนนั่นน่ะหลุดซุบลงน้ำปะมันบังเอิญทำไรวะน่ะเว้ยหลุดปุดลงน้ำเลย
อืม
น้ำกระท่วมบาดน่ะเฮ็ดจังไดบาดจำได้แต่ว่า
ฮะ
ยังส่ำนี้ล่ะ
นั่งห้อยแล้วล่ะ
จำได้ตั้งแต่ว่าระดับน้ำบางนี้มันที่สูงสิต่ำเพราะว่าเขาเที่ยวประจำ
ยังกูเรา สาธุ
ผมเคยพ้อเลย
ลอยข้อไปพอเขาลอยข้อไปบาดนี้มดแดงเนี่ยน้ำมันท่วมมันจับกันเป็นก้อนว่า
อ่า
มดแดงห้างอะโอ้ยมดแดงอันกล้วยเขาเนี่ย
อ่า
มันได้จับกันเป็นก้อนเป็นก้อนเขาไปย่ำขึ้นมันบ่เห็นมันลอยในน้ำแล้ว
ครับ
เขาก็เศร้าน้ำตายขึ้นไปวันหนึ่ง